น้องโลมาไม่ใช่ปลาแต่เป็นรถไฟฟ้าราคาถูกสุดของ BYD ในไทย ฐานล้อยาวเท่า Honda ซี อาร์ วี รุ่นท็อปแบตใหญ่วิ่งไกลสุด สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลโมเอ้ยกิโลเมตร อืม วันนี้ที่สุดครับเราอยู่กับคันนี้เลยรถไฟฟ้าครับคันล่าสุดจาก BYD ในไทยนะครับกับน้องโลมาครับ BYD Dolphin ซึ่งเปิดตัวเป็นรุ่นที่สองในไทยนะเจ้าคันนี้ครับอยู่ใน Ocean Series อยู่ในซีรีส์เดียวกันกับ BYD Seal น้องแมวน้ำที่จะเปิดตัวตามหลังมาจากนี้ครับประมาณช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้นะอ่าให้ที่สุดรีวิวนะก็ต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมครับจะขับเจ้าคันนี้ไปทำธุระทั้งวันเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยหลายคนถามว่ารุ่นนี้ครับที่เราเอามารีวิวในวันนี้คือรุ่น extended range นะครับแตกต่างจากรุ่น standard range ครับที่เปิดตัวก่อนหน้านี้ในงานมอเตอร์โชว์ยังไงบ้างนะครับผมภายนอกครับอย่างแรกเลยที่เราเห็นนะคือสีตัวรถครับจะเป็นแบบ two-tone อย่างนี้นะมีเฉพาะในตัวรุ่นท็อปเท่านั้นซึ่งเขาจะมีสีสีให้เลือกครับคือสีชมพูสีฟ้าภายในเนี่ยก็จะ match กันนะครับเหมือนกันกับสีภายนอกเลยคือเป็นชมพูฟ้าตัดกับเทานะครับแล้วก็มีสีขาวแล้วก็เจ้าคันนี้ครับสีเทานะเผลอๆเนี่ยดูเหมือนอมฟ้าหน่อยๆนะครับผมภายในเนี่ยของสีขาวกับสีเทาก็จะจับคู่ครับกับสีเทาดำและมีให้เลือกแบบนั้นเลยครับและจุดที่แตกต่างกันแน่นอนครับคือขุมพลังกับสมรรถนะในการขับขี่ครับมีการอัปเกรดความแรงนะมากขึ้นกว่าเท่าตัวเป็นสองร้อยสี่แรงม้าครับแรงบิดสามร้อยสิบนิวตันเมตรนะครับส่วนแบตเตอรี่ก็มีการอัปเกรดครับใหญ่ขึ้นกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาวครับเคลมว่าวิ่งได้ไกลสุดเพิ่มขึ้นนะจาก สี่ร้อยสิบ เป็น สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ดี ซี Fast Charge ก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันจาก หกสิบ ครับเป็น แปดสิบ กิโลวัตต์เขาบอกว่าชาร์จจาก สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในระยะเวลาครึ่งชั่วโมงเท่าเดิมนะครับผม top speed ก็วิ่งได้แรงขึ้นนะจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เราทดลองครับวิ่งได้จริงเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะแต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตครับโอ้โหจะขึ้นไปอีกครับเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะในบางช่วงก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับส่วนภายในเองเนี่ยก็มีการอัปเกรดนะครับตัวเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับเบาะคนขับปรับหกทิศทางเบาะคนนั่งปรับได้สี่ทิศทางนะแล้วก็มีลมเนี่ยเป่าก้นเย็นๆฟินๆมาให้ด้วยแล้วก็หลังคาครับอัปเกรดเป็น Panoramic Glass Roof นะเปิดไม่ได้แต่ได้เป็นบานกระจกครับเพิ่มความโปร่งในห้องโดยสารบานโตๆพร้อมม่านปิดได้นะครับแล้วก็เพิ่ม Wireless Charger มาให้หนึ่งตำแหน่งตรงกลางนะส่วนที่เหลือครับก็จะเหมือนกับรุ่น Standard Range ทั้งหมด
With the two hands up to bed. Wonder what your fans are like. Need me to get your
เราก็เริ่มออกเดินทางไปกับน้องโลมาคันนี้นะฮะแบตเตอรี่เนี้ยอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะมาตรวัดบอกว่าขับได้อีก สามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแบตเท่านี้วันนี้เราวิ่งไปทำธุระทั้งวันเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับผม ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าดีไซน์รถคันนี้มันมาในธีมท้องทะเลและเป็นน้องโลมาจริงๆนะฮะซึ่งมันสอดคล้องกันทั้งคันเนี่ยมันไม่เหมือนกับ Atto สามเนี่ยส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าเอออย่างน้อยมันก็เป็นไปทิศทางเดียวกันความโลมาเนี่ยมีเยอะมากครับลองดูครับตั้งแต่คอนโซลหน้าเห็นไหมมันมีความเหมือนท้องทะเลอ่ะ เออมันตรงนี้มันมีความเหมือนกบหรือเปล่าเนาะหรือว่าเหมือนปลาไงไม่รู้เนาะแอร์ช่องแอร์เนี่ยเหมือนลูกกระตาอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็แน่นอน BYD ครับหน้าจอก็ต้องหมุนได้อย่างนี้อ่าแนวตั้งอย่างนี้นะครับผมแต่พอปรับแนวตั้งแล้วเนี่ยใส่แว่นกันแดดแล้วมันมองไม่เห็นนะถ้าเป็นเลนส์โพลาไรซ์เพราะว่ามุมแบบมุมของจอมันไม่ได้นะครับอ่าแล้วก็ดูข้างหน้าดิครับช่องไล่ฝ้านะกระจกหน้าเห็นไหมก็มีความแบบเป็นลายคลื่นช่องบนคอนโซลนะก็เหมือนคลื่นน้ำเห็นไหมช่องแบบไล่ฝ้ากระจกข้างตรงนี้เออเขาก็พยายามใส่ detail เข้าไปเนี่ยมีความเป็นลวดลายเนี่ยเหมือนคลื่นเหมือนโลมาอะไรเงี้ยดูมือจับประตูดิเอ้ยเหมือนจับมือกับแบบครีบโลมาอุ๋งอุ๋งอยู่เงี้ยอุ๋งอุ๋งมันแมวน้ำหรือเปล่านะฮะ <laughs> อยู่ตรงนี้นะฮะเออก็ feeling แบบดีนะลายบนเบาะเนี่ยก็เหมือนลายคลื่นก็เรียกว่าตกแต่งมาให้เนี่ยเป็นธีมเดียวกันรอบนี้ถือว่าออกแบบมาใช้ได้นะส่วนภายนอกครับด้านหน้ารถก็จะมีความงุ้มๆลงไปอะไรเงี้ยดูน่ารักน่ารักเนี่ยเผินๆเนี่ยรู้สึกแบบคล้ายๆ Honda Jazz เหมือนกันนะด้านหน้ามันลงไปเห็นป่ะดูข้างในกระจกด้านหน้าโตๆนะกระจกตรงเสา A เนี่ยเห็นไหมบานนี้มีมาให้ด้วยนะมือจับประตูข้างนอกเนี่ยยังคล้ายๆกับ Honda Jazz อย่างนั้นเลยนะครับผมแล้วก็เส้นสายด้านท้ายรถครับ แอล อี ดี bar ยาวซ้ายจรดขวาเนี่ยมันมีความเล่น detail เนี่ยสลับเกลียวเป็นรูปคลื่นอ่ามันร้องคันนี้เป็นน้องโลมาครับแห่งท้องทะเลเนี่ยสมบูรณ์แบบจริงๆส่วนตัวรถครับแม้ว่าเนี้ยตัวรถมันจะดูแบบคันเล็กนะแต่ต้องบอกจริงๆนะครับว่ามันไม่เล็กนะครับคือถ้าเทียบมิติตัวรถเนี่ยกับ ora Good Cat ที่ผมขับอยู่เงี้ยหรือว่า mg สี่ ที่หลายคนเทียบกันนะครับผมคันนี้มีความยาวตัวรถเนี่ยกว้างสุดเลยนะแต่ว่าความกว้างเนี้ยจากซ้ายถึงขวาเนี่ยอาจจะแบบแคบสุดยังสู้คันอื่นไม่ได้แต่ว่าฐานล้อเนี่ยก็ยาวใช้ได้อยู่นะระดับ สองจุดเจ็ด เมตรนะครับส่งผลให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็สบายใช้ได้นะตัวเบาะด้านหน้าครับมีความหนานุ่มเบาะ bucket seat ครับอกกระชับตัวดีมากนะถือว่าแบบดีสุดเลยอ่ะเอ้ยมันมีความสปอร์ตนะไม่เหมือนกับลุคน่ารักน่ารักภายนอกนะครับผมเป็นแบบนี้คล้ายๆกับ Atto สาม เลยดูดิเฮ้ยมันคลุมมาถึงไหล่ตรงนี้เลยนะครับแต่พนักพิงศีรษะเนี่ยปรับยืดหดไม่ได้นะเออบางคนก็มานั่งแล้วก็บอกว่ามันดันหัวหน่อยนึงแต่ว่ามันปรับให้นั่งเนี้ยได้ง่ายส่วนเบาะด้านหลังครับมันก็มีความโค้งความเว้าเนี่ยรองรับสรีระเราได้เนี่ยดีเหมือนกันนะเบาะรองนั่งก็ยาวใช้ได้นะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องนั่งชันขาสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับ Good Cat เนี่ยยังต้องนั่งชันขาอยู่พอสมควรอันนี้ต้องขอบคุณแพลตฟอร์มที่เขาใช้เป็น e Platform สามจุดศูนย์เนี่ยเหมือน BYD Atto สาม ที่เขาออกแบบมาสำหรับรถไฟฟ้าโดยเฉพาะทำให้พื้นตัวรถด้านล่างเนี่ยมันไม่ได้ยกสูงจากพื้นถนนมาเนี่ยมากมายนักสักเท่าไหร่นะครับแต่พื้นที่ช่วงขาเนี่ยอาจจะเหลือไม่เยอะนะเออเมื่อเทียบกันกับคันอื่นนะจะมีพื้นที่ช่วงขาเหลือเยอะอย่าง Good Cat เนี่ยจะสบายกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็พื้นที่ด้านบนเนี่ยจะค่อนข้างแบบฟิตๆนิดนึงนะ เออแต่ก็อย่างหนึ่งเนี่ยด้วยการตกแต่งโทนสีภายในที่เขาใช้สีดำทั้งหมดเนี่ยครับมันก็เลยเนี่ยให้ความรู้สึกเนี่ยอาจจะทึบๆไปบ้างแต่จริงๆแล้วมันโปร่งนะอย่างตรงเนี้ยก็มี panoramic sunroof ครับมาช่วยเพิ่มความโปร่งและความสบายห้องโดยสารได้เนี่ยระดับหนึ่งแต่ก็เวลาขับครับตอนกลางวันร้อนๆเนี่ยตัวม่านเนี้ยอาจจะมีแสงเนี่ยลอดเข้ามานิดนึงนะเออทำให้เราเนี่ยรู้สึกร้อนๆเข้ามาห้องโดยสารอยู่บ้าง
The two hands I'm too bad. Wonder what your fans are like.
เรามาเริ่มกันที่คำถามที่ทุกคนอยากรู้กันเลยดีกว่านะครับว่า Dolphin คันนี้จะเหมาะกับใครนะต้องบอกว่าน้องโลมาเนี่ยมันเหมาะกับคนที่แบบต้องการรถที่ออปชั่นครบๆนะครับการขับขี่ระยะทางเนี่ยทำได้ดีนะไม่ได้กินไฟเยอะในราคาที่แบบเร้าใจจริงๆน่าสนใจมากๆนะครับผมส่วน Ora Good Cat เนี่ยต้องบอกว่าคนที่นั่งหลังบ่อยๆต้องการพื้นที่ช่วงขาเยอะๆความโปร่งในห้องโดยสารที่มากกว่ารวมถึงดีไซน์น่ารักน่ารักสไตล์น้องแมวนะครับก็ต้องไปคันนั้นเลย Good Cat นะส่วน mg สี่ อันนี้ชัดเจนครับคนที่แบบชอบบู๊ชอบขับชอบซิ่งเนี้ยมอเตอร์ขับหลังนะกระจายน้ำหนัก ห้าสิบ ห้าสิบ ช่วงล่างอิสระสี่ล้อเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆกับ mg สี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามคันสามสไตล์แยกกลุ่มเนี่ยที่ขับชัดเจนนะครับถ้าถามว่าข้อสังเกตเนี่ยจากการที่ขับคันนี้มาเนี่ยเราเจออะไรบ้างนะเพื่อเป็นการให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมทุกคนว่าเอ๊ะเราเนี่ยยอมรับได้ไหมเมื่อเราเจอสิ่งเหล่านี้เนี่ยรถคันนี้นะครับเราเริ่มต้นอย่างแรกเลยครับกับปุ่ม Unlock ครับภายนอกตัวรถอันนี้เหมือน Good Cat เป๊ะๆนะครับมีฝั่งเดียวครับคือเราต้องกดที่มือจับตรงฝั่งคนขับนะฝั่งผู้โดยสารตรงนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นบางคนครับเวลาหยิบของเข้าออกนอกบ้านเงี้ยก็ต้องมาเปิดล็อกปลดล็อกที่ตรงนี้ครับหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องกดที่กุญแจรีโมทอย่างเดียวเท่านั้นเรื่องถัดมาครับคือเรื่องของแอร์ก็สไตล์ byd เนี่ยคล้ายๆกับ Atto สาม เลยนะเวลาเราขึ้นรถครับเราเนี่ยก็ต้องรอประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะแอร์ตัวรถเนี่ยมันถึงจะเย็นและอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้ครับจอเนี่ยเห็นไหมด้วยความที่จอมันใหญ่เอาเอามาแล้วครับเอาละระบบสั่งการด้วยเสียงก็ไวเกินเดี๋ยวพูดเป็นไม่ได้เลยนะคำว่า byd เนี่ยนะกลับไปกลับไปก่อนนะครับผมแล้วก็ตัวจอตัวนี้ครับมันจะบังช่องลมแอร์เห็นไหมตรงนี้สองฝั่งซ้ายขวานะมันทำให้ลมเนี่ยไปไม่ถึงข้างหลังสักเท่าไหร่เราเนี่ยต้องปรับเป็นแนวตั้งอย่างนี้ อ่าถึงจะดีขึ้นนะมันถึงจะไม่ค่อยบังเนี่ยลมสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่ตามมาครับคือพอเราปรับโหมดแนวตั้งเนี้ยมันไม่สามารถใช้ Apple CarPlay ได้มันจะบังคับเราเนี่ยกลับไปที่แนวนอนเสมอนะเวลาเรากดไปที่ Apple CarPlay มันก็เป็นข้อจำกัดของตัวระบบซอฟต์แวร์ของมันเนี่ยอาจจะมีการรองรับอัปเดตในอนาคตก็ได้นะซึ่งอันนี้คือข้อดีของตัวรถ byd ที่มันรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์เนี่ยที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับผมรวมถึงตอนนี้นะคันที่เรารีวิวนะครับยังไม่มี Android Auto มาให้แต่คันจริงเนี่ยอาจจะมีมาให้ก็ได้อ่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไง แล้วก็จอมาตรวัดครับขนาดห้านิ้วที่ใครหลายคนแซวบอกว่าเอ้ยนี่มันจอรถมอไซค์หรือเปล่านะไม่ใช่นะครับต้องบอกว่าจอมอไซค์ยังใหญ่กว่านี้ <laughs> ไม่ใช่ นะฮะโอ้ก็แซวเขาว่ากันไปนะต้องบอกว่าจอมันไม่ใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันคมชัดนะแล้วมันก็มองเห็นได้ง่ายนะเรียกได้ว่าพวงมาลัยไม่บังเลยเพราะว่าจอตัวนี้มันติดอยู่ตรงคอพวงมาลัยนะเวลาเราปรับสูงปรับต่ำเนี่ยจอมันก็จะขยับไปด้วยซึ่งอันนี้เขาออกแบบมาได้ดีแล้วก็มีข้อมูลสำคัญที่ทำให้เราเห็นเนี่ยบนจอนี้ครบถ้วนครบครันเลยแต่ถ้าผู้ใหญ่ครับที่ชอบตัวอักษรใหญ่ๆเห็นทุกอย่างชัดเจนเนี่ยก็ต้องมาลองดูนะว่าจอตัวนี้มันตอบโจทย์หรือเปล่า แล้วอีกเรื่องนึงครับที่ใครหลายคนเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือเรื่องของเสียงสังเคราะห์ครับเวลาเราเนี่ยขับรถที่ความเร็วเนี่ยต่ำกว่าสามสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอย่างเงี้ยมันเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะซึ่งมันปรับโหมดได้อย่างแรกเลยคือโหมด standard โหมด standard เสียงมันเหมือนแบบเหมือนแบบเออบางคนไม่ชอบนะเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดังเข้ามาในห้องโดยสารเหมือนกันนะแม้ว่าเราปรับโหมด standard หรือ dynamic ที่มันมีการปรับเปลี่ยนตามความเร็วของตัวรถเนี่ยอืมมันก็ยังรู้สึกว่ารำคาญนะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือไฟเสียงไฟเลี้ยวครับ เนี่ย ก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยเหมือนรถทั่วไปเนี่ยมันจะปรับตามโหมดถ้าเราปรับเสียง soft ขึ้นครับปรับโหมดแบรนด์ตรงนี้ครับพอเราเปิดไฟเลี้ยวครับ ตุ้ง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 มันก็จะ soft ลงตามไปด้วยก็ต้องเลือกเอานะครับว่าใครเนี่ยชอบเสียงแบบไหนแล้วเราเนี่ยแบบโอเคหรือเปล่ากับเสียงตัวรถมันแบบนี้ฮะเพราะว่าเราไม่สามารถปิดได้ก็ต้องมาลองดูกัน คุณผู้ชมบอกว่ารถคันนี้มันมีแต่ข้อเสียหรือเปล่าทำไมไม่พูดข้อดีเลยคันนี้มีแน่นอนและแอบกระซิบด้วยว่าเชื่อว่าคันนี้ครับจะเป็นรถไฟฟ้าที่ขายดีในกลุ่ม segment นี้เนี่ยคันต่อไปของ BYD แน่ๆอ่าน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันแน่นอน เรามาถึงจุดแรกแล้วฮะธุระของเรานะเราขับมาสิบสองกิโลครับแบตลดไปแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองกับคันนี้ครับธุระของเรา รถพี่ชายผมเองนะเขาว่าเอามาติดฟิล์มแล้วเดี๋ยวเราจะเอารถไปทำนู่นทำนี่ต่อนิดนึงติดตามรีวิวได้นะครับผมว่ากันแล้วเราไปต่อกันเลยครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยโหมดสปอร์ตไป อืม ลื่นลื่น มีลื่นมีลื่น เป็นไงกันบ้างล่ะครับกับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะของเจ้าโลมาคันนี้นะครับในตัวท็อป Extended Range นะครับที่มอเตอร์แรงกว่านะสองร้อยสี่แรงม้านะครับทำไปได้ แปดจุดห้าสอง วินาทีจริงๆต้องดีกว่านี้อีกนะถ้าได้ยางติดรถที่ดีกว่านี้นะครับแล้วก็บนพื้นถนนแห้งนะวันนี้ฝนมาตกปรอยๆนิดหน่อยนะมันก็เลยล้อหมุนฟรี เอส อาร์ ตอนออกตัวหน่อยแต่ แปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้ของจริงครับ สี่จุดแปดสอง วิในโหมดสปอร์ตนะถือว่าเป็นรถไฟฟ้าราคาต่ำล้านที่อัตราเร่งดีที่สุดเออโอ้เห็นข้างนอกครับน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเป็นโลมาเพชฌฆาตนะอัตราเร่งเนี้ยเรียกว่าจัดจ้านเกินเบอร์มากแต่ว่าช่วงล่างครับเป็นจุดที่ต้องพูดถึงนะช่วงล่างคันนี้แม้ว่าจะได้เป็นอิสระสี่ล้อนะครับแตกต่างจากรุ่น Standard Range ที่ข้างหลังเนี่ยเป็นคานแข็ง Torsion Beam นะครับแต่ต้องบอกว่ามันเน้นแบบความนิ่มนวลความย้วยอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าถ้าใครที่ขับรถเรื่อยๆไม่ได้ขับรถแบบเร็วมากนะครับจะชอบช่วงล่างแบบนี้เพราะว่านั่งสบายกันทั้งครอบครัวครับเวลาเจอรอยต่อหลุมสะพานอย่างเงี้ยโอเคมันแบบ สบายๆเนาะแบบวืบวืบวืบเหมือนเรานั่งอยู่บนสปริงแล้วก็มีหมอนรองอีกชั้นหนึ่งนะแต่ถ้าใครครับที่ขับซิ่งขับเร็วแล้วเวลาผ่านรอยต่อคอสะพานหรือว่าทางด่วนแบบนี้นะเรียกว่ามันแบบเด้งดึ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 งเนี่ยโอ้โหแบบเป็นลูกชิ้นในใบเลยนะครับผมก็เป็นจุดที่ต้องมาลองขับดูและดูว่าเราอ่ะชอบมันไหมส่วนตัวผมเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ขับเร็วครับเน้นแบบขับในเมืองเรื่อยๆนะโอเคนะเออมันแบบสบายมากๆเลยแต่ถ้าใครเนี่ยชอบขับแบบมุดไปมุดมาขับเร็วความเร็วสูงเนี่ยเอออาจจะต้องไปเปลี่ยนโช้คกันหน่อยนะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้มากขึ้นไม่รู้ว่าอันนี้ทาง BYD เนี่ยจะมีการปรับจูนมาได้ในอนาคตหรือเปล่านะครับผมอ่าแล้วก็มาดูตัวนี้ครับให้ดูนะนี่นี่คือ steering mode กับ brake assist mode ครับเฮ้ยเห็นรถไฟฟ้าราคาแบบนี้แต่ปรับได้นะจะเอาแบบ comfort เนี่ยพวงมาลัย comfort หรือ sport เบรกเอาแบบ comfort หรือสปอร์ตซึ่งอันนี้เป็นจุดที่เราจะพูดถึงนะครับว่าพวงมาลัยเนี่ยดีนะเฮ้ยเซ็ตมาดีมากจริงๆอ่ะต้องบอกว่าโหมด comfort เนี่ยก็เบาสบาย นะครับนึกถึงแบบ Honda Jazz อย่างนั้นเลยเออดูดิบรรยากาศเนี่ยก็ชวนให้ถึง Honda Jazz แล้วน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยก็ยังพอๆกับ Honda Jazz เลยเบามากคุณผู้หญิงแม่บ้านเนี้ยขับได้สบายหายห่วงเลยดูดิออกแรงนิดเดียวเห็นป่ะเออแบบดีมากแต่ถ้าปรับโหมดสปอร์ตครับพอบ้านวันไหนเนี่ยอยากจะซิ่งนะก็พอได้อยู่นะเออขับแบบความเร็วหนึ่งร้อยหกสิบอะไรอย่างเงี้ยพวงมาลัยก็ยังนิ่งสบายๆเลยเบรกก็เหมือนกันครับจะมีรถสักกี่คันเนี่ยในราคาต่ำล้านเนี่ยไม่ต้องรถไฟฟ้าก็ได้เทียบกับรถสันดาปก็ได้สามารถปรับน้ำหนักการเบรกได้ว่าจะเอาโหมด comfort หรือสปอร์ตเออถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ยเบรกก็จะกระชับมากขึ้นเวลาขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยจบเลยนะถือว่าแบบเอาอยู่เหยียบลงไปเนี่ยนิดเดียวปุ๊บเบรกจะจับไวขึ้นโอ้แบบมั่นใจหายห่วงเลยแต่จุดที่เราต้องทำความคุ้นชินนิดนึงครับก็คือระยะเบรกเวลาขับอย่างเงี้ยคันคลานตามกันไปในเมืองมารถติดๆครับคือช่วงเบรกสุดท้ายอ่ะมันกึกมันแบบเอ้ยเราเหยียบเท้าเท่าเดิมนะแต่ช่วงสุดท้ายก่อนรถจะหยุดมันกึก เออไม่รู้ทำไมเหมือนกันการเซตแป้นเบรกเราพยายามปิดตัวช่วยทั้งหมดแล้วแต่ก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้นนะครับแบบว่าเบรกเนี่ยมันไวมากระยะแบบนิ้วหนึ่งที่เรากดลงไปอ่ะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยตัวคันคลานตัวอย่างเงี้ยเราเหยียบลงไปนิ้วเดียวเนี่ยเห็นผลต่างกันเยอะเลยนะหน้าทิ่มได้เลยอันนี้ก็คือเป็นจุดที่อาจจะต้องปรับความคุ้นชินกันหน่อยนะถ้าเกิดจะขับเจ้าโลมาคันนี้ โดยรวมเนี่ยถ้าไม่นับครับเรื่องช่วงล่างที่ย้วยเนี่ยเฮ้ย ขับดีนะ เออแบบว่า อืมมันโอเคเลยนะครับและจุดที่เราต้องพูดถึงเนี่ยที่เป็นจุดเด่นของรถ BYD เขาทุกคันเนี่ยรวมถึง Atto สามด้วยคือนี่เลยฮะ นะครับอะไรฮะกราฟิกรูปจอรถตรงนี้เหรอไม่ใช่นะต้องบอกว่าซอฟต์แวร์เขาว่าดีมากนะครับเมื่อเทียบกับรถ Tesla แล้วน่ากลัวนะบางคนถึงบอกว่า BYD เป็น Tesla Killer ก็ดูดิราคาเขาถูกกว่าตั้งเยอะนะครับแต่ลองดูเมนูเขาดิ ความลื่นไหลอ่ะกดตรงนี้ปุ๊บปรับปั๊บนะครับกดปุ๊บปรับปั๊บกดปั๊บปรับปุ๊บกดปุ๊บปุ๊บปรับปั๊บปั๊บนะครับเรียกว่าได้ดั่งใจสุดๆเลยยกตัวอย่างอยากให้ผมปรับอะไรเสียงไหมที่มันแบบกล่อมแล้วอยู่นะครับจริงๆมาไว้เตือนคนเดินถนนข้างนอกเนี่ยให้รู้ว่ามีรถไฟฟ้าเนี่ยขับมาเพราะไม่งั้นมันจะเงียบมากอ่ะกดให้ดูหนึ่ง นี่กดตรงนี้นะ ไปที่นี่ Vehicle Setting Notification เอ้ย จอมันลื่นมาก อยากปรับอะไรครับ ระบบการควบคุมเลน นี่ Driving Assist Lane Support System เมนูมันเรียกได้ว่าบูทปาร์ตมากอ่าอยากเปิดอะไรฮะ Apple CarPlay เฮ้ย เห็นไหมกดปรับเข้าไป อยากปรับอะไรอีก เรียกได้ว่าเมนูเนี่ยลื่นไหลสุดๆ เมื่ออยู่บนหน้าจอแบบนี้มันทำให้การขับรถคันนี้รู้สึกว่ามันสบายมากขึ้นเยอะเลยอ่ะ อันนี้คือจุดเด่นของเขานะครับ ยังไม่นับอย่างที่เราบอกไปแล้วนะ อัตราเร่งของรถคันนี้นะครับ แล้วก็เบาะคู่หน้าที่สบายมาก และออปชั่นครับที่อัดมาให้จัดเต็มอ่ะ มีลมเป่าเบาะคู่หน้าเนี้ย และต้องบอกว่าวัสดุการตกแต่งในห้องโดยสารเนี่ยเรียกว่าไม่ขี้เหร่เลยนะ ลองดูครับ แม้ว่าตรงนี้จะแข็งนะ แต่ตรงนี้ บุนุ่มเนี้ยเฮ้ยวัสดุมันคล้ายๆ Alcantara เนี้ยจริงเผินๆเนี่ยเหมือน Ora Good Cat เลยนะ บนคอนโซลน่ะแต่นี่เขาบุแค่ชั้นนี้ layer แบบเนี้ย และดูการออกแบบเนี่ยส่วนตัวผมผมว่ามันดูลงตัวกว่า Atto สาม เยอะเลยนะนะครับเนื้อหนังพวงมาลัยปุ่มกดดูรูปทรงเนี่ยท้ายตัดแบบนี้เบาๆเห็นไหมมี dial หมุนอย่างเงี้ยปรับเสียงได้และทำงานได้ลื่นมากๆ ตรงนี้ก็คือปรับพวก Cruise Control นะเออดูด้านข้างนี่ครับบุตรงนี้ก็มีบุมาให้เหมือนกัน แม้ตรงนี้จะแข็งก็ตามนะ แต่ตรงที่วางแขนน่ะทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนิ่มนะครับแต่ตรงนี้ขัดใจเออจะเอามาให้ทำไมเนี่ยปกติมันจะบุนุ่มเนี่ยตรงส่วนที่ร่างกายเราสัมผัสใช่ไหมหรือว่าเราขับรถอย่างนี้ท่านี้ไม่ใช่นะเอออย่างนี้นี่ก็ก็แปลกๆเหมือนกันนะ แต่เนื้อหนังเนี่ยดีมากแม้ว่าจะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับรู้สึกพรีเมียมนะเกินเบอร์รถเนี่ยไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ความจุสัมภาระด้านท้ายนะครับของน้องโลมาเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะสุดนะเมื่อเทียบกับ Good Cat อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับด้านท้ายเนี่ยจุได้ประมาณสัก สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่สิบห้า ลิตรนะครับแล้วก็เป็นแบบสองชั้นนะแบบว่าเก็บไอ้แผ่นปิดด้านบนเนี่ยเอาไว้ด้านล่างได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อีกประมาณนึงเลย หรือว่าจะแบ่งสัดแบ่งส่วนก็ได้เผื่อบางทีแบบซื้อทุเรียนซื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มันมีกลิ่นอบอวนในห้องโดยสารเนี่ยก็เก็บเอาไว้ข้างล่างได้ หรือว่าจะซ่อนเงินคุณภรรยาเนี่ยก็แอบแอบไว้ข้างล่างได้เหมือนกันนะครับผมเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยถ้าพับเบาะหลังลงมาได้ขยายเนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งพันสามร้อยสิบ ลิตร เรียกได้ว่าเยอะกว่า Good Cat หรือ mgสี่ เนี่ยเป็นร้อยลิตรเลยนะถ้าพับเบาะลงมาเนี่ยความอเนกประสงค์เนี่ยเรียกว่าเกินไซส์เนี่ยภายนอกตัวรถที่เราเห็นเนี่ยมากๆ ถ้าถามว่าจากที่เราขับมาในชีวิตจริงเนี่ยไม่ดูตามสเปคเนี่ยมันจะขับได้ในระยะทางประมาณเท่าไหร่นะครับผมได้ลอง test ให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะถ้าเราขับครับที่ความเร็วประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนิ่งๆเนี้ยจะกินไฟครับประมาณ สิบสองจุดห้า กิโลวัตต์ต่อร้อยกิโลเมตรนะซึ่งคำนวณดูเนี่ยมันก็กับขนาดแบตเตอรี่ หกสิบจุดสี่แปด กิโลวัตต์อาวใช่ไหมมันก็จะวิ่งได้ครับประมาณ สี่ร้ ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งใกล้เคียงกับสเปคที่เขาระบุไว้แต่ต้อง แปดสิบ นิ่งๆนะถ้าเราขับครับหนึ่งร้อยขยับขึ้นไปหน่อยเนี่ยก็จะกินไฟประมาณ สิบสาม กิโลวัตต์ต่อร้อยกิโลเมตร หนึ่งร้อยสิบเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดหก และหนึ่งร้อยยี่สิบครับโอ้โหมันจะปี๊กขึ้นไปเลยอ่ะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะกิโลวัตต์ต่อหนึ่งร้อยกิโลเมตรลองคำนวณกลับมาเนี่ยก็จะได้ประมาณสักสามร้อยสามสิบกว่ากิโลเมตรซึ่งเอาจริงๆเนี่ยเราก็คงไม่รอให้แบตหมดใช่ไหมครับเราขับไปได้สักประมาณเกือบๆจะสามร้อยเราก็ต้องแวะชาร์จแล้วเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับน้ำหนักเท้าของเรานะว่าถ้าเราเท้าหนักครับมันก็จะกินไฟเยอะขึ้นตามไปด้วยถ้าผมแนะนำเนี่ยก็ขับประมาณสักร้อยถึงร้อยสิบเนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดแล้วเมื่อแบบ balance กันนะระหว่างแบบระยะทางเวลาแล้วก็อัตราการกินไฟอย่างนี้เป็นต้นส่วนเรื่องการเก็บเสียงเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆก็เก็บเสียงใช้ได้นะแต่เราต้องแยกเป็นสองเคสครับครึ่งคันล่างดีเลยนะเก็บเสียงจากพื้นถนนได้โอเคนะเสียงยางรถยนต์เนี่ยโอเคไม่ค่อยเล็ดรอดเข้ามาท้องโดยสารเท่าไหร่แต่ครึ่งคันบนเนี่ยเก็บเสียงดีเก็บเสียงข้างนอกเนี่ยเข้ามาหมดนะว่าไปนะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับต้องบอกว่าตั้งแต่ความเร็วประมาณสักเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มมีเสียงลมครับเล็ดรอดเข้ามานะผ่านกระจกหน้านะครับกระจกด้านข้างตรงนี้และก็ลมที่แหวกกระจกมองข้างเนี้ยก็จะมีเข้ามาให้เราได้ยินอยู่บ้างถ้าหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเสียงก็จะดังขึ้นตามลำดับแต่เสียงมันค่อนข้างดังอ่ะเท่าที่เราลองดูเนี่ยเออถ้าเขาใช้กระจกหนากว่านี้นะเออมันก็อาจจะช่วยเก็บเสียงได้ดีกว่านี้หรือว่าซีลพวกขอบยางเนี่ยถ้าทำได้ดีขึ้นเนี่ยก็ perfect เลยนะอีกนิดเดียวจริงๆ
เห็นน้องโลมาคันกระทัดรัดแบบนี้แต่ระบบ Infotainment เรียกว่าให้มันจัดเต็มสุดในบรรดารถไฟฟ้าราคาต่ำล้านโดยจอกลางเบิ่มๆขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดแปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay แบบเสียบสายลำโพงถึงแม้จะมี หก ตำแหน่งแต่เสียงนี่ถือว่าแซงหน้าค่ายอื่นแบบไม่เห็นฝุ่นเบสจัดเต็มมาเป็นลูกชัดไม่บวมเสียงแหลมใสกิ้งพร้อม Equalizer ปรับได้ตามสไตล์แต่ละคนแถมยังมีโหมด Dirac เอช ดี Sound ปรับความ Surround ได้คล้ายๆ Dolby Atmos ถ้าเลือกโหมด Live Stage เสียงนี่กระหึ่มสุดๆแต่ด้านหลังจะ drop ลงไปพอสมควรส่วนช่องชาร์จก็ถือว่าจัดเต็มนอกจาก Wireless Charger แล้วยังให้ ยู เอส บี มาถึง สี่ ช่องเป็นแบบ Type A สอง ช่องด้านหน้า เจ็ดจุดห้า วัตต์ด้านหลัง สิบแปด วัตต์และ ยู เอส บี ซี อีก สอง ช่องด้านหน้าและหลังอย่างละช่องชาร์จเร็วแบบลืมแบตหมดไปเลยรองรับถึง หกสิบ วัตต์นี่ยังไม่นับ detail การตกแต่งอย่าง Ambient Light รอบคันทั้งคอนโซลกลางด้านหลังและรอบไฟในห้องโดยสารทุกจุดหรือจะ Welcome Light นอกรถตรงกระจกมองข้างก็มีมาให้งานนี้รุ่นพี่อย่าง Atto สามอาจจะมีค้อนกันเลยนะเนี่ย
โอ้ยมาถึงแล้วขับรถเป็นชั่วโมงเลยเหมือนฟ้าแกล้งกันนะขับมาฝนตกตลอดทางมาถึงนี่เนี่ยแดดออกนะครับต้องบอกว่าเราขับรถนะจากวงเวียนพระรามห้านะครับมาถึงที่กิ่งแก้วสิบแปดเพื่อ mission นี้เลยครับผมเอารถ Tesla Model สามของพี่ชายผมเนี่ยมาเสริมหล่อครับเพื่อเตรียมรอรับทำรีวิวเนี่ยสำหรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับมาติดตามได้เร็วๆนี้นะครับผมเราขับมาเนี่ยมาถึงที่นี่ครับระยะทาง สี่สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรนะใช้แบตเตอรี่ไป สิบ สามเปอร์เซ็นต์ จาก หกสิบห้า เหลือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าประหยัดแบตใช้ได้นะ แต่ต้องบอกว่าระหว่างทางเนี่ยเนื่องจากฝนมันตก เราก็เลยอาจจะทำความเร็วได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะครับผม ที่นี่ที่เราอยู่นะครับคือร้าน จี ยู Auto Detailing ถ้าใครยังจำกันได้นะครับคือร้านเนี่ยที่ผมเอาเจ้าแมวเหมียวแมวซนของผมเนี่ย Ora Good Cat เนี่ยมาเคลือบเซรามิกที่นี่ แล้วตอนนี้มันยังอยู่ดีนะยังเงาวับเลยเลยติดใจครับเอารถพี่ชายเนี่ยมาทำต่อ และตอนนี้ที่ร้านเนี่ยเขาเปลี่ยนน้ำยาด้วยนะเขาไปใช้ของยี่ห้ออะไรวะ Koch Chemie อ่าของเยอรมันครับ ก่อนหน้านี้เขาเป็น โอ อี เอ็ม นะให้กับรถแบรนด์ยุโรปในการแบบเคลือบสีรถอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มีคนเนี่ยนำเข้ามาเองด้วย ต้องบอกเป็นเกรดพรีเมียมมากๆนะครับ และราคาเนี่ยสุดเร้าใจนะ เคลือบเซรามิกครับ แพ็กเกจ สาม ปีดูแลกันยาวๆนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น ใครสนใจครับ แอดไลน์ไปได้เลย แอดครับ จี ยู Studio พิเศษสำหรับผู้ชมที่สุดอย่าลืมบอกเขานะ รับโปรโมชั่นพิเศษไปด้วยเลยนะครับผมเดี๋ยวมารอติดตามกันนะ ว่าเจ้าคันนี้หลังจากเสริมหล่อแล้วจะเป็นยังไง โอ้โหว่าแต่ตอนนี้มันตอนเย็นพอดีนะ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับบ้านกันดีกว่า
พูดถึงระบบความปลอดภัยก็เรียกได้ว่าจัดเต็มตามสไตล์ BYD ระบบเด่นๆให้มาทั้ง เอ บี เอส อี เอส พี อี บี ดี เอ อี บี ที ซี เอส เอฟ ซี ดับเบิลยู ที พี เอ็ม เอส แอล เค เอ แอล ดี ดับเบิลยู Blind Spot ISOFIX กล้องรอบคันชัดแบบตะโกน พร้อมเซ็นเซอร์หน้า สอง หลัง สาม จุด Adaptive Cruise Control เป็นแบบ Stop and Go ที่ทำงานคู่ Lane Keep ได้เนียนกริบ แค่ประคองพวงมาลัยเบาๆก็อยู่หมัด และถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง Railway Automotive เปิดราคาเจ้าโลมา Dolphin ตัวท็อป Extended Range มาที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าเป็นการแก้เกมจากราคาตอนมอเตอร์โชว์ที่น่าสนใจมากๆ สู้รถอีโคคาร์ตัวท็อปเครื่องไฮบริดกันเลยเลยทีนี้ ด้วยขนาดตัวรถกำลังดี แบตวิ่งได้ไกล มอเตอร์แรงๆ ระบบ regen สุดโหดกว่า หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ ช่วงล่างเอาใจใส่นุ่ม มีตัวเลือกภายในสีเข้ม และใบปัดน้ำฝนหลังที่มีมาให้ครบๆ น่าจะขายดีตามรอยรุ่นพี่ เสียดายที่เข็มขัดปรับระดับไม่ได้ ไม่มีกล้องหน้ามาให้ และเบาะไฟฟ้ายังไม่มี Memory Seat ถ้าอัปเกรดเพิ่มทีหลังได้นี่เจ๋งเลย
และเราครับก็ขับรถกลับมาที่ตรงนี้นะครับผมปั๊มปตทนะตรงราชพฤกษ์นะครับใกล้ๆบ้านผมแล้วแล้วก็มาชาร์จไฟอยู่ตรงนี้นะครับผมเราขับมาเนี่ยระยะทาง ห้าสิบห้า กิโลเมตรครับใช้แบตไปอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราตั้งต้นวันจากแบต หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะเหลือกลับไป สามสิบหก เนี่ยขับแบบรอบกรุงเทพเลยถือว่าใช้ได้นะกับเจ้าน้องโลมาคันนี้นะครับผมอย่าลืมทุกคนครับกดติดตามที่สุดกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาน้องเนี่ยไปขับเล่นก่อนไปคืนเขาสักทีนึงนะครับผมบ๊ายบาย